อ่ะค้างไปครับ What นี่คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังฝันอยู่นะครับ ตอนนี้สถานที่ก็คือสถานที่ทิ้งร้างหนึ่งนะครับ เฮ้ย คืออะไรวะสถานที่ทิ้งร้างหนึ่ง ก็ถ้าเห็นว่าผมพูดเบาลงไปกว่าคลิปก่อนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตอนนี้ผม ผมมาอยู่ต่างจังหวัดเอ้ย ผมมาอยู่ในเมืองนะครับ พอดีมันเป็นห้องอื่นนะครับ ไม่ใช่ห้องผม เหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นกำแพงกั้นกั้นไว้ เหมือนไม่ใช่ เหมือนไม่ใช่หมู่บ้านนะ เหมือนเราโดนขังอะ แปลว่าเดินไป เอ้ย นี่อะไรนะครับ เฮ้ย ประตู หุ้ย เปิดได้ครับ อันนี้คือแบบเรามาสถานที่ใหม่แล้วครับ เขียนว่า observatory แปลว่าการเฝ้ามองวะ ผมจำไม่ผิดนะ แต่ตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรไม่รู้นะครับ คนปะวะ ไม่รู้ครับ ต้องไปก่อนนะ มันเป็นโดมอะไรสักอย่างนะครับ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้เลยวะ เอาล่ะ ตรงนี้น่าจะคนหรือเปล่า ไม่กล้าไปวะ ทุกคน วิญญาณครับ สวัสดี จุดๆนะ ว่าไง เออ เธอมีจริงอยู่ใช่ไหม เพราะว่าฉันเห็นเธออยู่ตอนนี้ อ้าว ก็ใช่ไง ฉันอยากจะเชื่อนะนะ ก็เหมือนกัน ที่นี่ก็เหมือนกัน เราอยู่ภายใต้การอะไร ควบคุมเหรอ ฉันอยู่ภายใต้อะไร ข้อประทับใจ นี่เหรอ ผมแปลมั่วๆนะ ฉันอาจจะ ฉันอาจจะเป็นบ้าไปเลยก็ได้อย่างนี้เหรอ คืออะไรครับ ไม่เคยเจอความฝันที่ยุ่งเหยิงขนาดนี้มาก่อน นี่เป็นความฝันของฉัน เพราะงั้นปกติแล้วมันไม่มีใครอยู่ที่นี่นอกจากฉันนะ โอ้ งั้นก็อธิบายบางสิ่งบางอย่าง เอาเลย ฉัน ฉันอาจจะอยู่คนเดียวมานานแล้ว น่าจะทำให้ฉันรู้สึกว่านาย เลสแท็บไปว่าแล้ว ฟิลเลสแท็บแบบว่าไม่เป็นภัยอย่างนี้หรอ นายเหมือนมนุษย์สำหรับฉันมากๆเลย ฉันไม่เคยรีอะไรเดียวคริง มันไม่เคยแบบเคยเกิดขึ้นมาก่อนในความฝัน ฉันคิดว่าเธอน่าจะผิดไปแล้วนะ ฉันไม่ไม่ใช่คนสร้างเธออย่างเงี้ยไม่ใช่คนสร้างสิ่งนี้ เธอเออเธอเหมือน เธอไม่เหมือนคนที่นี่อย่างเงี้ยนะ ในขณะที่ฉันฝันอย่างนี้ มาหลายๆปีแล้ว มันก็เป็นเพียงแค่แบบส่วนหนึ่งของสมองของฉันนะนะ นี่แหละครับ ผมก็งงเหมือนกันนะ งั้นพวกเรา งั้นฉันเดาว่าพวกเราคงจะไม่เห็นด้วย เห็นด้วยเหมือนกันในตอนนี้นะ แบบ ก็คงงั้นมั้ง หมายหมายถึงว่าไงครับ น่าจะหมายถึงแบบว่า ไอตัวเราน่าจะแบบฝันมาบ่อยแล้ว เพิ่งมาเจอคนนี้ครับ ครั้งแรกครับ โอเคครับ ถ้าเราโดดลงไปจะเป็นไงครับ อุ้ยมีขาด้วยครับ แสดงว่าเกมดีนะ อ้าว เปลี่ยนฝันครับ ภูศูนย์หนึ่งเฉียบ ไม่น่ากลัวทุกคน อันนี้ เหมือน ก็ตามชื่อเนาะ มันน่าจะเป็นห้องน้ำเฉยเข้าประตูฟ้าเลยเหรอ โอเคครับ เอาว่ากดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามปิดกล้องได้ อุ้ย หน้าเรา มีหลายลูกตากันเหรอ เราเป็นผู้หญิงใช่ไหม เราน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ กดมุมมองสามก็เป็นมุมมองอื่นได้ โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไร อันนี้ก็ประตูอีกแล้ว ลองเข้าไปดู เหมือนเสียงจะค่อยๆดังขึ้นนะครับ อ่ะ สถานที่ที่น้ำท่วมมันเหรอ นั่นอะไรนะ เธออีกแล้วเหรอ ไม่ครับ อันนี้ใครมาเนี่ย ตกใจไหมที่เจอฉัน เด็กน้อย เชื่อฉันยัง ฉันต้องการ แบบว่า ข้อมูลมากกว่านี้ เกรงว่านะ ไอ้โง่เอ้ย มันไม่ใช่ภาพลวงตาแบบนั้นหรอก นายมันก็เป็นหนึ่งคนที่ทำ นายก็เป็นหนึ่งในความโกรธนั้น งั้นชื่ออะไร ฉัน เอลพิสเหรอ อ่านเงี้ย ฉันเดาว่ามัน มันไม่ใช่ ใช่ ทำไมถึงเอ่อ ฉันไม่บอกข้อมูลส่วนตัวหรอกนะ เกรงกลัวว่าฉันจะเปิดเผยตัวตนนายงั้นเหรอ อะไรนะ ช่างมัน ใช่ ฉันแบบไม่สนใจที่จะ เกี่ยวข้องกับนายหรอก นี่เหรอ มันดีกว่านะถ้าจะเชื่อฉัน งั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทำไมนายถึงดู ยุ่งเหยิงหมายถึงตัวเราอย่างนี้นะ อะไรนะ ไม่มีอะไร ฉันก็แค่ อยากจะกวนนาย นาย นายแบบค่อนข้างง่ายเลยที่จะแบบทำให้แบบ อะไรทำให้พอบู๊เนี่ยอะไร ทำให้ อารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยหรอ มั่วครับ โอเค ขอให้สนุกตรงนี้แล้วกัน คนเดียวต่อไปแล้วกัน กูไปแล้ว ลิซ่าพอถูกไหม ฉันรู้แล้ว ลิซ่า by the way แปลว่าอะไรครับ ผมไม่รู้ เอ้ย หมายถึงประตูเหรอ โอเคครับ ที่นี่โลกคนเยอะมากครับ สีดำคนหนึ่งนะ อยู่กันเหรอ ใช่ ฉันรู้ว่านี่มันแปลกหน่อย แต่ ฉันไม่เข้าใจเลย เกี่ยวกับทุกภาษาในความฝันของฉัน ทุกข้อความ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยผมเวียนหัวปะ ทุกข้อความมันดูเหมือนแบบว่าเป็นภาษาแปลกๆสำหรับฉัน ใช่ แล้วก็ฉันก็ไม่เคยพูดในความฝันของฉันเลยนะ มันไม่ดีงั้นเหรอ ในที่สุดนายก็สามารถบ่นได้อย่างเงี้ยหรอ ฉันหลับเพราะว่าอยากหลีกเลี่ยงผู้คน งั้นก็ขอโทษแล้วกัน ดูเหมือนว่าเธอ ไม่ได้อยากที่จะอยู่ที่นี่นะ ไม่ได้เลือกที่จะอยู่ที่นี่ ซาแคมแปลว่าอะไรครับ ซาแคม ดู มันเป็นการเยาะเย้ยนะ นี่เหรอ ใช่ นาย นายนอนแย่มากๆเลยรู้ไหม นายทำอะไรข้างนอกนั่น ไม่ใช่เธอก็รู้เหรอ ฉัน ไม่เคยเจอนายมาก่อนเลยนะ ไม่ใช่ว่าเธอ กังวลเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างหรอ เอาแบบ ไม่ใช่กังวลนะ เอาแวร์เป็นแบบว่าอะไร ระมัดระวังนี่หรอ นายคงยังเชื่อฉันว่าเอ้ยนายยังคงคิดว่าฉันเป็น ภาพลวงตากันเหรอ บางทีอาจจะเป็นอาการ ปวดหัวเงี้ยถ้าอันนี้ผมจะไม่ได้ เป็นยาปะ บางทีฉันอาจจะเป็นคนคนอื่น ที่นายเคยเจอมาก็ได้ไม่ไม่คิดงั้นเหรอ โอเค ถ้าเธอจริงงั้น เธอส่งข้อความมาหาฉันได้ไงนี่เหรอฮะ ในโทรศัพท์ของฉันน่ะอีเมลต่างๆอะไรก็ตามอย่างนั้นแหละ ฉันรู้ว่าเธอมีจริง กูไม่สามเอ้ยฉันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ด้วยซ้ำ เธอไม่ใช่ไอ้พวกแปลกแยกพวกนั้นเหรอ ว้าว ฉันคิดว่า นั่นมันเป็นพวกถ้ำมองซะอีก ไม่ฉันไม่เคยใช้มือถือ แล้วก็ไม่เคยส่งอีเมลเลย ฉันแค่ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย หรือว่าเธอพยายามที่จะ ล้อฉันเล่นอ่ะ แล้วแต่ที่นายจะเชื่อเลย What the fuck นี่คือเกมอะไรครับ เหมือนจะมีเวลาข้างบนด้วยนะ Fake outside ข้างนอกจอมปลอม ข้างบนคือเวลาแล้ว ผมไม่รู้นะว่าข้างบนคือเวลาไหม เจอเธออีกแล้วไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วเอ้ยนั่นอะไรครับ ประตูครับช่างมันเดี๋ยวเพิ่งไปแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้คุยนะ มีอะไรใหม่ไหม ไม่มากหรอกแล้วนายล่ะใช่ไม่ เธอยังรู้สึกกังวลไหม หมายถึงอะไร แบบว่ามันไม่มันแบบไม่ใช่อ่ะมันไม่ถูกอ่ะ งั้นก็มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องนะ การเจอนายอีกครั้งและอีกครั้งมันค่อนข้างที่จะแปลกพอทนแล้ว ฉันก็เหมือนกัน ฉันรู้สึกเหมือนกำลังดู ฉันก็เหมือนกัน น่าจะเป็นเหตุผล ไม่ไม่เธอไม่ เธอเป็นคนอื่น นั่นแสดงว่าฉัน นั่นแสดงว่าฉันเป็นปัญหาสิ เธอไม่ใช่มนุษย์จริงๆแน่นอน เธอคงทำให้ฉันเชื่อใจเธออย่างนั้นเหรอ ว่าเธอเป็นมนุษย์อะ ภาพลวงตา illusion นั้นน่าจะภาพลวงตานะ ถ้าผมแปลไม่ผิด ภาพลวงตาก็คือปัญหาแหละ ไอสัตว์ delusion delusion ความเข้าใจผิดก็คือปัญหา เธอก็ เหมือนรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างแปลกไปเหมือนกัน ผิดไปเหมือนกัน ใช่ ฉันคิดว่าสถานที่นี้มันค่อนข้างที่จะทำให้ฉัน relief แบบว่านึกอะไรมาได้วะไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ครับ ทำให้ฉันผ่อนคลายอย่างนี้หรอ ในความฝันเธอนะ นายเนี่ยค่อนข้างแปลกจริงๆด้วย นายเนี่ยค่อนข้างเข้าใจแปลกๆอะไรเกี่ยวกับการผ่อนคลายเนาะ อะไรสะดวกสบายเนาะ ที่นี่มันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย งั้นบอกฉันทีว่าอะไรน่ากลัว นี่หรอ การ เดินผ่านความมืด และรู้ว่าอะไร เราเธอคนตัวคนเดียวอย่างเงี้ยหรอ หรือรู้ว่า การเดินผ่านความมืดแล้วมีคนอยู่ที่นั่นเหมือนกับคุณด้วยอย่างเงี้ยหรอ โอเคน่าจะอย่างที่สองแล้วกัน ใช่มันแบบ โคตรน่ากลัว Forever ผมอยากดูตัวตนว่ะ โอเคเหมือนเดิม เฮ้ย cutscene แล้วครับทุกคน เฮ้ย ไอ้เชี่ย ก็คือเราตื่นมาภาพภาพข้างนอกแม่งแบบสวยสัตว์ นี่คือตัวเราใช่ไหม ดูกล้องไม่ได้ด้วยนะครับ ฉันต้องกินยาก่อน อันดับแรก นี่วะ ลาทูด้าครับ ยาอะไรวะ โอเค กินแล้วก็หลับต่อ Hospital Hall นะครับ ห้องโถงโรงพยาบาล เอาแล้วครับ ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้ว ก็อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ ผมก็เวียนหัวเหมือนกัน โอเคเราอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยสัตว์เหี้ยกูตกใจเหี้ย ถนนนะ อีกแล้วถ้าเราโดดลงไป โอ้เหี้ย โอเคผมว่าแล้วมันต้องเป็นอีกที่หนึ่ง ไอ้เหี้ย loneliness ครับ ตกลงไปเองน่าจะตายหานะ เอาละ ไปสู่ข้างบนเหรอ ลองไปก่อนแล้วกัน โอเคผมตก ก็ตกลงแม่งเลย ไปลึก อ๋อกลับมาที่เดิมนะ อันนี้ก็น่าจะไปไม่ครับแบบ หวาด หวานนี่แปลว่าอะไรครับ ผมไม่รู้นะ เจอ มันเรียกว่าเธอนะผมเรียกว่าเธอแล้วเนาะ ฉันโหดร้ายไปหน่อยเมื่อกี้นะ คิดว่าไงล่ะ ความจริงที่ เธอเห็นฉันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้ ฉันหมายถึง ฉันผิดงั้นเหรอ เธอไม่รู้ เนื้อหาทุกอย่างสักหน่อย บางทีอะนะ มัน ไม่มีอะไรสำหรับฉันเลยข้างนอกนั่นนะ ฉันไม่เข้าใจเลยกูก็งงครับตอนนี้ ฉันคิดว่าเธอไม่สามารถนะ เพียงแค่บุคคลหนึ่ง อยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างอย่างถ่องแท้ อ๋อโอเคฉัน เริ่มเข้าใจละฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ ชอบ ในสิ่งที่ฉันทำหรอกนะ ในในในตอนนี้ฉันสามารถ เพียงเอ๊ะ ในตอนนี้ ฉันสามารถทำได้แค่ ฟื้นความทรงจำ ที่เคยมีมา มันมีอิสระและก็ สามารถไปข้างนอกได้ด้วย ฉัน ฉันรู้ว่า นายคงจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่ไม่ใช่ว่าข้างนอกนั้น เต็มไปด้วยความสุขงั้นเหรอ เมื่อนาย ไปสนทนากับผู้คน ไม่เคยเลยไม่เคยมีเรื่องนั้นนะ บางทีนายอาจจะมีผู้คนรอบข้างที่แย่มากๆนะ ที่แย่มากๆก็ได้ ถ้างั้น หรือว่านายอาจจะเป็นคนที่แย่เอง คิดว่าทั้งคู่นะ อาจจะนะ นายค่อนข้างที่จะปกป้อง defensive คืออะไร ปกป้องตัวเองเนาะ แต่ก็ defensive ไม่เป็นไร แต่ไม่เหมือนว่ามัน แต่ไม่เหมือนว่าจะออกไปที่ไหนได้เลย ไม่วะ ทางไหนวะเนี่ย ไอสัตว์ก็เหมือนกันเลย ผมว่าน่าจะทางโน้นนะ ถูกละ เราว่าเราน่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนะครับ เราถึงเป็นอย่างนี้ ไอสัตว์ น่ากลัว มาแล้วไงเกมผี มีเสียงร้องมานะครับ สถานีก็คือห้องนะ โอ้โห ฮัลเลอร์ครับ กลับได้ไหม กูขอกลับได้ไหม เวรเนี่ยกลับไม่ได้อะ รับอะไรครับ เมื่อกี้ยังไม่ทำอะไรได้ยังไง อุ้ย เหี้ยน่ากลัวทุกคน เหี้ยน่ากลัว ผมแม่งจะเป็นประสาทแล้วว่ะ มันคืออะไรครับสถานที่นี้ ประตูนี้ นี่คือกระจก มันก็ลงไปซัดกันเลย เหี้ยมึงมาดิ โอเคครับ เอากลับมาโรลิเนสนะ กลับมาข้างนอกแล้วครับ ออกแม่งเลย ห้องรอบนี้เป็นตอนเช้าว่ะ ผมงงว่ะ โอเคกินยาครับ นี่จะเป็นผลงานวาดรูปของเรานะ เต็มห้องเลยครับ มาที่ hospital อีกแล้วนะ ลองเข้าประตูซ้ายดิ เนื้อสดๆครับอีเหี้ยน่ากลัวจัดทุกคน อ้าว เหี้ย เออ ฉันเคยเจอสถานที่นี้เมื่อตอนที่ฉันแบบแย่สุดๆ นี่มันไม่ดีเลย สวัสดี สวัสดี นายเอาสิ่ง พวกนั้นออกจากหัวของนายทั้งหมดหรือยัง โลคีดี โลคีแปลแปลเป็นไทยยังไงดีวะ ก็ประมาณนั้นแล้วกัน เอลฟี่ ถ้านี่เป็นเรื่องจริงพวกเรา สามารถเป็นคนดังเลยได้เลยนะเว้ย ยังไงล่ะ เธอรู้ อยู่กับดูด ดูสดูดนี่หมายถึงผู้ชายคนนั้นเหรอ ผมไม่รู้เลยกัน อเกนนะ อีกแล้วมันเหรอ ยี่นี่มันเอวานเกเลียน มึงนี่แหละ ว่าไง ฉันรู้ว่า บอกฉันไปรอบก่อนแล้วไม่ใช่หรอไงโลฟี่ นี่เป็นไอเดียที่ดีไม่ใช่หรือไง ฉันจำชื่อฉันไม่ได้ด้วยซ้ำหรือชื่อที่สองของฉัน หรืออายุ ไปเลย เธอดูเหมือนก็อายุราวๆเดียวกับฉันนะ บางทีนะ ทำไมอยากที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่ล่ะ ฉันอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เขียนเป็นบทความว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หรือบางทีโรงพยาบาลอาจจะรู้ว่า จะรู้ว่ามึงควรไปอย่างนี้นะ นายจินตนาการพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไงฉันก็ไม่รู้ พวกเขาไม่ให้นายเข้าไปแน่นอนแหละ พื้นฐานแล้วนายเป็นคนแปลกหน้านะ เราจะรู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ในประเทศเดียวกัน แล้วนายอยากไปข้างนอกกันเหรอ ฉันหมายถึงก็พวกเราคุยภาษาเดียวกันเนี่ย ฉันไม่ ฉันไม่แน่ใจเลยนะว่า ภาษาหลักของฉันคืออะไรก่อนหน้านี้ อ้าว งั้นเหรอ ไม่รู้เนี่ย ผมเพิ่งสังเกตนะว่าข้างล่างเขียนว่า กูพูดเขียนมาอะไรของคุณอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเกม ผมว่าผู้สร้างแม่งเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเอาเป็นว่า ถ้าใครอยากรู้ว่าผมคิดว่ามันแบบเรื่องราวมันติดต่อกันนะผมก็แปลงงโคตรงงปกติแปลงงงอยู่แล้วก็เลยงงกว่าเดิมนะครับก็เลยคิดว่า เกมนี้น่าจะสื่อถึง อารมณ์ของผู้เขียนซะมากกว่านะ อืมทั้งความกดดัน ผู้เขียนนี่อะไรผู้สร้างโอเคประมาณนั้น ถ้าใครอยากจะรู้มันมีผมคิดว่าน่าจะมีหลายฉากอยู่แต่ผมเล่นไม่ไหวแล้ว ด้วยความที่ภาพมันเป็นอย่างนี้ ผมไม่ได้บอกว่าภาพกากแต่ ผมสังเกตว่าภาพมันแบบกระตุกกว่าเดิมอะ โอเคช่างมันแล้วกัน แล้วถ้าใครอยากเล่นก็ไป search เลยนะครับ ชื่อก็ M M R O I นะในเว็บ itch นะครับเหมือนเดิมโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าคลิปนี้เสียงก็เสียงก็ค่อนข้างเบานะเพราะว่าผมเพิ่งย้ายมาก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามัน เป็นอะไรยังไงบ้างนะ ช่วงนี้ก็อาจจะ นั่นแหละโอเคเจอกัน